เนาะ ก็จะเริ่มเข้าสภาพเดิม <laughs> ขอบพระคุณ 20 love 20 ไลค์นะคะ ขอบพระคุณ 20 love 20 ไลค์ที่มีให้ยายเล็กด้วย วันนี้ยายเล็กได้ 20 ไลค์ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณมากเลย แล้วก็ขอบพระคุณ FC ที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่มา support ยายเล็กอยู่ตลอดเรื่อยมานะคะ รักกันจริง ๆนะคะ เป็น FC ตัวจริง FC ตัวยงจริง ๆ นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ นะบอมีคนส่งแม่สู่บอก <laughs> ใช่ใช่แม่สู่ส่งมามันเด้งขึ้นมา เออ แสดงว่าเมนเราใช้ได้อยู่นะ <laughs> เมนเราใช้ได้อยู่ค่ะ อย่าลืมใส่ love ให้ยายเล็กด้วยนะคะ พี่น้อง อย่าลืมใส่เล็กให้ใส่ love ให้ยายเล็กนำเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าเนาะตอนนี้ยายเล็กได้ตั้ง20แล้วล่ะ ได้20แล้วได้20แล้ว20 love แล้วค่ะ20 love แล้ว เทลครับ ไปแล้วเหรอ บ๊ายบายยัง บ๊ายบายยัง เทลครับไปแล้วบ่ลูกบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยตาตั้มตามร้านข่อยก็ได้ <laughs> ร้านก็ตาตั้มต่ำร้านน้อย เงยเงยสูงยังไม่เป็นค่ะ <laughs> ก้มหาแต่แนวเล่น ช่วงนี้เป็นช่วงปากค่ะ ระยะปาก มีอะไรก็ยัดเข้าปากอย่างเดียว เขาเรียกว่า oral stage เนาะยายเล็กเรียนแน่แนวมานะระยะ oral stage นะ เล่นปากเล่นน้ำลาย มีอะไรก็ควักเข้าปากตัวเอง อมมือตัวเอง อมนิ้วตัวเอง ประมาณ4-5 เดือนเนี่ย จะวัยนี้จะมานะคะ ขั้นนี้จะมาขั้น oral stage นะคะ เดี๋ยวก็เลยขั้นนี้ไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะใส่แล้วกดอีกก็ออก <laughs> ใช่แล้วแม่สุ ห้ามกดอีกนะแม่สุเนาะ กดครั้งเดียวค่ะแม่สุ <laughs> กดครั้งเดียวนะคะ กดครั้งเดียว กดครั้งเดียวก็พอนะแม่สุนะ ไม่ได้คุยกับเพื่อนนานเนาะ ไลฟ์แบบกับลูกๆหลานๆ ก็คือแบบ คุยไม่ได้เต็มที่อ่ะ นะคะ ไลฟ์กับลูกๆหลานๆก็จะคุยได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ ถ้าคุยอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้โห <laughs> คุยได้เรื่อยๆค่ะพี่น้อง คุยได้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่สุนะคะ ขอบคุณคุณน่านคร ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายเล็กนะ ขอบคุณน้องดา ขอบคุณ น้องรวย ขอบคุณ เพื่อนๆต่างชาตินะคะ ทั้งเพื่อนคนที่ทำบ้านแล้วก็เพื่อนที่คนที่ไม่ได้ทำบ้านด้วยนะยายต้องขอขอบพระคุณมากๆเลย ทั้งเพื่อนที่อยู่ข้างล่างแล้วก็เพื่อนที่อยู่ข้างบน ทั้งเพื่อนที่อยู่ที่นี่แล้วก็เพื่อนที่ไปแล้วนะคะยายเล็กก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงมาก่อนเลยนะคะ สิ่งนี้ดีสิ่งอื่นๆก็จะดีตามมาค่ะพี่น้องยายเล็กจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายเล็กเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ Thank you everyone. I end my live stream. Thank you so much นะ See you later นะคะ Thank you, thank you. Bye bye. See you again ค่ะ See you later ค่ะ Bye bye ค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครมา คุณขุนแผน สวัสดีนะคะ คุณพีเอ็มสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพีเอ็มขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะยายเล็กขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ love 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 ทุกท่านเลย love love นะคะ